สวัสดีค่ะ ตาก็จะเอากล้วยนะคะใส่ยา
สวยแล้ว จักจะเอาตัวใส่ เขา
ค่ะสวัสดีก่อนตา
สวยแล้ว
สวัสดีจ้าสวยๆลูกสวยๆตาเอายาวิตามินซีให้น้องกิน
สวยแล้วหมดแล้ว
ใส่กล้วยนะคะ ใส่กล้วยให้กินนะคะ
สวยๆก่อนสวย
ค่ะ
สวยก่อน
สวัสดีสวยๆลูกค่ะ
ขา
สวัสดีนะคะ สวัสดี ช่องน้องพังพนารายนะคะ คุณแม่จ๋าตาก็เอายาใส่กล้วยนะคะ เป็นวิตามินซีนะคะ ให้กับน้องพังพนารายกินนะคะ คุณแม่จ๋ายามเย็น
สวยก่อน
สวัสดีจ้าตาก่อนลูกจ้าสวยทำขาสวยๆทำตาหวานด้วยลูก
สวยแล้ว
ทำตาหวานด้วย ค่ะยามเย็นค่ะ คุณแม่จ๋าจะเข้าที่นอนก็กินยาวิตามินนะคะ คุณแม่จ๋าน้องพนารายน้องยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ต้องกินนะคะ แคลเซียมนะคะ คุณแม่จ๋า
ตาท้องอืดด้วย
เอาตาให้กินยาแก้ท้องอืดด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า มาลูกมามาลูกมา ให้กินนะคะ สวัสดีค่ะก่อนนะ
สวยก่อน
สวัสดีจ้าสวย จ้าสวยๆลูกจ้าสวยๆ จ้าสวยยังไงตา
สวยก่อน โอ้สวย อันหนึ่งก็ให้ เอา สวยแล้ว ถอย
<laughs>
สวย
ทำสวยๆแบบไหนลูกทำน่ารักนะคะ
สวยแล้วสวย
พนารายจะเป็น เชือกที่นะคะ กินยาง่ายค่ะ คุณแม่
สวยแล้วสวย
กินง่ายมากๆเลยค่ะ
โอ้ยหวัดดี10 20เที่ย
กินอีกสัก2 หวีค่ะตา กินแล้วก็นะคะ จะเข้าที่นอนฝั่งโน้นก็เป็นแม่ไข่มุกค่ะ ตอนค่ำก็นะคะ เอามานะคะ มาที่นอนพนารายจะนอนตรงนี้ค่ะ ตอนกลางคืนค่ะ รับบรรยากาศเย็นๆค่ะ คุณแม่ ค่ะ ที่เกยก็หลบแดดนะคะ หลบแดดหลบฝนนะคะ ตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางคืนก็มานอนนะคะ นอนอยู่นะคะ ใกล้ๆกับแม่ไข่มุกนะคะ โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ เรื่องกินนะคะ ช้าๆหน่อยตา เดี๋ยวติดคอ ช้าๆหน่อยจ้า เดี๋ยวติดคอจะตา
สวยก่อน
อร่อยไหมคะ
สวย สวยเร็วสวยสวยเออ
สวยแบบไหนสวยแบบไหน สวยแบบไหนคะ สวยแบบไหนจ้ะคุณหนู
เดี๋ยวก่อน สวย แม่หาหน่อย
ถอนไส้บัวลูกถอนไส้บัวแบบไหน ค่ะถูกต้องแล้วลูก
เออ
ทำถอนไส้บัวสวยๆให้ชื่นใจหน่อยนั่นแหละค่ะ
ก่อนสวย เออ
น่ารักมากเลยค่ะคุณแม่จ๋าน้องพังพนารายค่ะ ยามเย็นก็อ้อนคุณตากินค่ะคุณแม่จ๋า ค่ะ อ้อนกินผลไม้หวานๆจากคุณตานะคะ ตอนเย็นก็ต้องมีอาหารให้กินค่ะคุณแม่จ๋าเพราะว่าพนารายยังเป็นเด็กอยู่เนาะค่ะคุณแม่จ๋า
เอาสวยก่อนสวยหมดแล้วสวย เออ
ค่ะเป็นเด็กอยู่นะคะก็ต้องการอาหารหวานๆนะคะคุณแม่ค่ะ ตะเอ อร่อยไหมคะคุณหนูอร่อยไหมคะ
ให้แม่ก่อน
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว เอาอันนี้ต้นสับปะรดเอาหญ้าให้น้องนี่ก่อนตา
โอ้ย สงสาร ตัวนี้
จะเอาอะไรลูกจะเอาอะไร เดี๋ยวกินหญ้าเดี๋ยวตาหญ้าให้ หญ้าก็เป็นอาหารหลักให้น้องค่ะคุณแม่จ้า ค่ะ หญ้าก็จะเป็นอาหารหลักคือน้องจะเป็นหลักนะคะกลางคืนจะกินนะคะกินนะคะหญ้านะคะค่ะ ตอนกลางวันก็จะกินนะคะอาหารหวานๆนะคะคุณแม่จ้า กินอาหารหวานๆ ค่ะ ค่ะคุณแม่จ๋าคลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะคุณแม่จ๋าวันหน้าก็ติดตามนะคะช่องน้องพังพนารายนะคะฝากน้องพังพนารายของเราด้วยนะคะคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีจ้า